แล้ว กินหนอนยังอิ่มแล้วเหรอฮะ อิ่มแล้วเหรอโอ้นั่นใครฉี่ใครฉี่ในห้องน้ำโอ้ฉี่สองตัวเหรอ ใครฉี่ลูก จิ้งจ่องเหรอ นี่เขาชิงช่องในห้องน้ำนะจ๊ะ หางชี้ชะชิงช่อง ชิงช่อง มาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาแล้วลูกมันมืด กินหนอน มา อินเดีย รัสเซีย นี่ตัวเท่ากันแม่จะแยกไม่ออกแล้วตัวไหนอินเดียตัวไหนรัสเซีย ตัวแรกนี่ นี่น่าเป็นรัสเซียเพราะว่าจะตัวใหญ่กว่า ขนสีเนี่ยอ่านะอืม อ่ะอินเดียมาอินเดียมา หาแม่ลูกอินเดียมา อินเดียลูก มาเล่นกันเร็ว เร็ว อย่ามา เออกินดีๆดิ เอาเสียเอา กินจัง